นี่นะคะเป็นบอดี้สูทนะคะ รุ่น ลิลลี่ ไซส์ เก้าสิบห้า นะคะ ใหม่มาก สภาพใหม่มาก ของซัมมิตนะ ตัวนี้จะเป็นรุ่นสามกระดุมนะคะ ซึ่งเป็นรุ่นแรก อันนี้ทำมาจากของญี่ปุ่นนะคะ ลูกค้า ถ้าตอนนี้ที่เขาทำมาใหม่จะเป็นสองกระดุมหมดแล้ว รุ่นสามกระดุมจะเป็นรุ่นเดิม สภาพเนื้อผ้าใหม่มาก ค่อนข้างจะใหม่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลย สวยนะคะ ไม่มีตำหนิ ไม่มีเลอะ ไม่มีย้วย ไม่มียืด เป้าสะอาดนะคะ ผ้าแน่นมาก กระชับดีมาก ตรงนี้จะเป็นหลังเว้านะคะ สายดีนะคะ ตึง สายไม่ย้วยนะคะ ร้านพี่ส้มเองนะคะ ศูนย์หกสาม ห้าเก้าสอง สองสามหกสาม ศูนย์หกสาม ห้าเก้าสอง สองสามหกสาม ค่ะ